จริงไหมเป็นโรคไตจะปวดหัวบ่อยๆ ขาบวมกดแล้วเป็นรอยบุ๋ม หิวน้ำบ่อย กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ โรคไต คนในอยากออก คนนอกไม่อยากเข้า สัญญาณเตือนที่ว่ากัน อันไหนจริง อันไหนหลอก วันนี้มาดูกัน มาดูความเชื่อที่หนึ่ง โรคไตจะปวดหัวบ่อยๆ ความเชื่อนี้จริงครับ คนไข้โรคไตจะทำให้เกิดความดันโลหิตสูงแล้วทำให้ปวดศีรษะได้ ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ปวดหัวจากที่เป็นโรคไตเนี่ยมักจะเป็นอยู่ตลอดเวลาไม่หาย ไม่เหมือนกับปวดศีรษะจากความเครียด บางทีมีคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ เดินเซ บ้านหมุนได้ เกิดได้ทุกเวลาแม้กระทั่งช่วงนอนหลับ มาดูความเชื่อที่สองครับ โรคไตจะมีอาการตาบวมแดง ความเชื่อนี้จริงบางส่วนครับ โรคไตนี่จะมีอาการบวมตอนเช้าๆนะครับ มันจะบวมที่หน้าหรือบวมที่ตาก็ได้ แต่จะไม่มีตาแดง สาเหตุที่ตาบวมเป็นเพราะว่ามีการคั่งของเกลือและน้ำถ้าเรากินเค็มครับ แล้วจะแตกต่างอย่างไรกับคนที่ตาบวมตอนตื่นนอน ตาบวมตอนตื่นนอนมักจะเป็นชั่วขณะ แล้วก็มักจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ มักจะหายไป มาดูความเชื่อถัดมา โรคไตขาบวมกดและเป็นรอยบุ๋ม ความเชื่อนี้จริงครับ คนไข้โรคไตเวลากินอาหารเค็มหิวน้ำก็จะทำให้อาการขาบวมกดบุ๋มนะครับ ไม่เหมือนกับขาบวมที่เกิดจากไขมัน เพราะนั้นกดไม่บุ๋ม สาเหตุที่กดบุ๋มเพราะว่าเกลือมักจะอมน้ำเข้าไปในเนื้อเยื่อนะครับ โดยเฉพาะที่ขาตามแรงโน้มถ่วงนะครับ เวลาบวมมันจะบวมจากที่หลังเท้าก่อน ตาตุ่ม แล้วก็ที่หน้าแข้ง ถ้าเป็นมากขึ้นก็จะมาบวมที่ต้นขาที่ช่องท้องนะครับ มักจะมีอาการปัสสาวะผิดปกติ มีปัสสาวะมีฟอง ปัสสาวะสีแดง ให้ระวังนะครับ คุณอาจจะมีโรคไตที่ระยะรุนแรงแล้ว ความเชื่อสุดท้าย โรคไตหิวน้ำบ่อยกินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ความเชื่อนี้จริงครับ คนไข้โรคไตหิวน้ำบ่อยเพราะว่าปัสสาวะมาก ไตเนี่ยสูญเสียการกักเก็บน้ำ คนปกติอาจจะดื่มน้ำวันละประมาณ หกถึงแปด แก้ว แต่คนไข้โรคไตอาจจะถึง สิบถึงสิบสอง แก้วหรือมากกว่านั้น โรคที่เกี่ยวข้องหรือเป็นสาเหตุของโรคไตนะครับ ที่สำคัญก็คือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคเกาต์ โรคภูมิต้านทานต่อตัวเอง เช่น เอส แอล อี เมื่อเป็นโรคไตแล้วครับ ขึ้นอยู่ว่าเป็นโรคไตระยะไหน ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำว่าต้องควบคุมโรคที่เป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ กินยาที่หมอให้อย่างสม่ำเสมอ ไม่ซื้อยากินเอง ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ แล้วก็งดอาหารที่เค็มจัด รวมทั้งการกินอาหารที่โปรตีนค่อนข้างสูง พวกเนื้อสัตว์ถั่วต่างๆ พวกนี้ก็กินพอสมควร อาจจะกินน้อยกว่าคนปกติสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ทำให้ชะลอการเสื่อมของไตได้ในระยะยาว